สวัสดีค่ะชาวราศีกรกฎขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงกับ KungChae นะคะ เรามาอัปเดตนะคะดวงชะตาประจำนะคะเดือนรา <laughs> เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้กันนะค่ะ Happy New Year นะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะตลอดทั้งปีสมหวังสำเร็จในทุกสิ่งที่ดีที่ตั้งใจทำกันทุกๆท่านนะคะปลอดภัยจากโควิดทุกๆคนด้วยค่ะโอเคในเดือนนี้นะชาวราศีกรกฎนะคะโดดเด่นมากๆเลยนะว่าคุณจะได้เริ่มทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะงานใหม่กับคนเก่าๆกับสิ่งเก่าๆอาจจะเป็นที่เก่าๆซึ่งก็ดีมากๆด้วยนะคะหรืออาจจะหมายถึงไปทำกับคนต่างวัยก็ได้ซึ่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของคุณเด่นมากเดือนนี้คุณจะต้องมีนะคะการเริ่มโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ธุรกิจใหม่ที่มันดูมั่นคงดูเห็นว่าจะสำเร็จดีนะคะมากๆอาจจะเป็นธุรกิจหรือเป็นงานอะไรที่เกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับครอบครัวได้นะคะหรือกลับไปทำอะไรเดิมๆที่เคยคิดที่เคยทำหรือกับคนเก่าๆสถานที่เก่าๆนะคะได้ดีมากๆถือว่าเป็น choice แล้วก็เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเพราะดูมั่นคงมากด้วยนะคะปัญหามีเรื่องเดียวเลยดูคุณเครียดจัง นะคะอ่าเรื่องของการงานนะคะ โดดเด่นนะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆจริงๆนะคะให้คุณเอาความสามารถความรู้เนาะที่เรียนมามาปรับใช้กับสิ่งใหม่ๆที่คุณจะทำเดี๋ยวจะเริ่มตรงนี้ดีมากๆหรือถ้ามันยังไม่มากพอให้คุณไปเรียนเพิ่มนะคะการเรียนเพิ่มหาความรู้เพิ่มในช่วงเดือนนี้ส่งผลดีกับคุณมากๆนะคะอาจจะมีการติดขัดบ้างคุณก็สามารถแก้ไขจัดการแล้วก็ผ่านมันไปได้ด้วยดีนะเป็นเดือนที่คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนมากที่สุดเรื่องของการเงินค่ะจริงๆการเดินทางคุณเด่นมากนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางเนาะหรือนะคะคุณอาจจะโยกย้ายเรื่องของที่อยู่อาศัยคุณจะซื้อจะขายทรัพย์สินคุณทำได้หมดเลยนะคะคุณเด่นมากๆจริงเรื่องของการเงินคุณดูมีความมั่นคงขึ้นนะคะปัญหาทางการเงินทุนคุณถูกแก้ไขคุณได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะคะหรือคุณอาจจะขอนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะในเรื่องการเงินการทองก็เด่นมากเช่นกันเรื่องของโชคลาภค่ะ โชคลาภก็เด่นนะว้าวดีไปหมดเลยซะทุกเรื่องนะคะโชคลาภมีโชคเล็กๆน้อยๆมาให้เห็นแล้วก็ยังมีได้เรื่อยๆด้วยเพราะฉะนั้นคุณสามารถนะคะที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะให้ได้โชคลาภนะคะจากนะก้อนเล็กๆเป็นก้อนโตๆได้ให้ใช้ตัวเลขนะคะเกี่ยวกับยานพาหนะเด่นมากที่สุดนะคะใครจะออกรถใหม่เนาะอย่างที่บอกคุณเด่นเรื่องทรัพย์สินเพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รถใหม่คุณใช้ตัวเลขเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยานพาหนะเกี่ยวกับตัวเลขที่คุณใช้เดินทางคุณเด่นมากจริงๆนะคะขอให้โชคดีมีโชคนะคะแล้วก็ความรักค่ะความรักคนโสดคนเก่าๆจะกลับเข้ามานะเขาเป็นคนธาตุ จริงๆมาทั้งคนใหม่คนเก่าเลยนะ ความรักครั้งใหม่ก็เด่น คนเก่าๆก็กลับมานะคะ มีสอง ช้อยส์ที่ทำให้คุณเครียดเลยล่ะนะ คนที่เด่นมากๆเนี่ยเขาจะเป็นคนธาตุดิน ก็คือชาวราศีมังกรพฤษภกันลักษณะเป็นผู้ใหญ่นะคะ นิสัยเป็นผู้ใหญ่อายุเขาเป็นผู้ใหญ่ สอง ช้อยส์นี้เด่นมากๆ ซึ่งนะคะ คุณได้ The Sun และ The Death เลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความรักของคุณในเดือนนี้ นะมันเด่นว่าคุณมีคนที่เข้ามาถูกใจ แต่ว่ามันดันมีสองคนนี่สิ คุณอาจต้องเลือก และคนที่คุณไม่ได้เลือกก็ทำให้คุณเสียใจนะ หมายถึงคุณอาจจะรู้สึกเสียใจที่ที่ไม่ได้เลือกคนนึงแปลว่าอะไรเหมือนดีทั้งคู่เลยอะนะคะ จะคนเก่าคนใหม่ก็ดีไปหมดนะขี่จักรยานซ้อนสามกันมาเลยนะ เพราะฉะนั้นน่ะเดือนนี้ปัญหานะจะไปลงที่ความรักแทนละกัน มันมีความลังเลความสับสนเข้ามาที่จะเลือกใครนะคะ ค่อนข้างเป็นปัญหาสำหรับคุณ เลือกคนนี้อีกคนนึงก็เสียดายอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะ ส่วนความรักของคนที่มีคู่ค่ะ คนที่มีคู่แล้วก็ต้องระวังเรื่องของ choice นะ คุณจะมีตัวเลือกหรือทางเลือกเข้ามานะคะอืมความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักอ่ะก็ดูพัฒนาดีขึ้นด้วย แถมยังมีเรื่องของ choice เข้ามาอีก เพราะเดือนนี้คุณเสน่ห์เข้า มีคนใหม่ๆที่เข้ามา ซึ่งคนใหม่ที่เข้ามาเขาก็เป็นคนธาตุดินนี่แหละนะคะ ชาวราศีมังกรพฤษภกันเข้ามาดีเวอร์นะคะ เข้ามาดูแลใส่ใจ ระวังจะลังเลหรือสับสนได้เหมือนกันนะ ค่ะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพของคุณ อือฮึ สุขภาพของชาวราศีกรกฎก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของ อืมสายตาหนึ่งนะคะ ช่วงหลังบ่าไหล่ไปจนถึงแขนเลยนะ ระวังเกี่ยวกับสัตว์ด้วยนะคะ อ่าอาจจะแบบมีปัญหาที่เกิดจากสัตว์ต่างๆได้ด้วย โอเคค่ะ ไพ่อยากแนะนำอยากบอกอยากเตือนอะไรคุณนะคะ คำแนะนำไพ่ก็ยังคงฟันธงเลยนะ ว่างานใหม่โปรเจกต์ใหม่ของคุณคือปังมาก แล้วคุณก็จะมีความสุขกับการที่ได้ทำมันมากๆด้วยนะ เพราะฉะนั้นมันครบแล้วอะ <laughs> ทั้งความสำเร็จความมั่นคง ความปัง ความสุขคุณมาหมดเลยในเดือนนี้นะคะ ถ้าคุณจะต้องร่วมมือร่วมทำอะไรกับใครนะ อาจจะมีปัญหาอยู่เหมือนกัน แต่ก็มันก็สามารถแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นน่ะถ้ามีปัญหาเรื่องคน คุณต้องแก้ไข คุณอาจจะต้องใส่ใจในเรื่องของปัญหาของเขา ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะ ไม่ได้มองที่ปัญหาของเรานะ แต่มองไปถึงว่าปัญหาของเขาคืออะไร แล้วมันจะแก้ไขและกลับมาร่วมมือกันได้ดีนะคะ บทสรุปภาพรวมที่อยากบอกเพิ่ม ก็ยังคงเป็นปัญหาเรื่องคนนะ ถ้าคุณจะมีปัญหาเรื่องคนในช่วงเดือนนี้ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณ เขาเรียกว่าไม่สบายใจได้อะเพราะฉะนั้นน่ะพยายามหลีกเลี่ยงปัญหาเรื่องคนนะคะ หลักๆเลยอะสิ่งที่เป็นปัญหามันคือเรื่องคนกับเรื่องการตัดสินใจนั่นแหละแต่เรื่องการตัดสินใจถ้ามองว่ามันไม่เป็นปัญหาก็ไม่เป็นปัญหาหรอกเพียงแต่ว่าคุณเครียด ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจเนาะถ้าตั้งใจกับสิ่งใดแล้วก็ตั้งใจกับสิ่งนั้นแล้วทำให้ดีอะความสำเร็จมันก็เกิดขึ้นเองนะคะเรื่องคู่คุณเด่นมากเดือนนี้นะคุณต้องมีคนที่อยู่เคียงข้างคนที่ชัดเจนคนที่มีอะไรที่มันผูกพันกันหรือข้องเกี่ยวกันนะคะจะต้องชัดเจนเรื่องคู่มากๆด้วย โอเคค่ะเรามาดูการทำบุญเสริมดวงนะให้เฮงให้ปังในช่วงเดือนนี้ค่ะ จริงๆไพ่อยากให้คุณนั่งสมาธินะคะหรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่แดนไกลก็จะเด่นมากๆนะคะสองสิ่งนี้ทำได้ก็จะดีมากๆนะคะสำหรับเดือนนี้ค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่รับฟังคลิปนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านมีอะไรให้ แนะนำนะมีอะไรต้องการปรึกษาอยากระบายอยากคุย <laughs> ทักไลน์มาคุยกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ ที่ติดตามรับชม channel ดูดวงกับ KungChae นะคะอย่าลืมกด subscribe เนี่ยที่ปุ่มด้านล่างนี้นะแล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดู playlist ด้วยนะคะก็จะมีคลิปต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือว่าคลิปตามราศีให้ดูนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย